พอพี่มะนาวเห็นอย่างนั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่าในเมื่อมาถึงแล้วก็ให้สิ่งที่แฝงอยู่ในร่างเข้ามาคุยกับกูยายช่วยที่แรกๆมาดูไม่มีแรงก็ลุกขึ้นค่ะแล้วก็วิ่งออกนอกบ้าน
อุ๊ย
ผู้ชายสามคนอ่ะจับกันแทบไม่อยู่ทั้งถีบทั้งเตะอะไรเงี้ยยายช่วยก็ตะโกนไปด้วยถีบเตะไปด้วยแล้วก็บอกว่าปล่อยกูกูกลัวแล้วกูจะกลับบ้านปล่อยกู
อ้อ
ชายทั้งสามอะค่ะพยายามที่จะดึงยายช่วยเข้าบ้านยายช่วยก็ไม่ยอมเข้าค่ะแล้วร้องตะโกนต่อเนื่องว่าอย่าตีกูกูกลัวแล้วอย่าตีกูพี่มะนาวก็เดินไปหายายช่วยแล้วก็ถือน้ำค่ะซึ่งเป็นน้ำมนต์เทน้ำใส่มือแล้วก็ลูบหัวยายช่วยจากเสียงที่ร้องด้วยความกลัวค่ะสักพักยายช่วยก็สงบลงพี่มะนาวก็ถามว่ามึงมาจากไหนใครส่งมึงมาอยู่กับร่างนี้กูอ่ะต้องอยู่กับมันกูอ่ะต้องทำให้มันตายเพราะเขาบอกว่าเขาจะเอามันตาย
โอ้โฮ
จากนั้นก็หัวเราะแบบ <gasps> ลั่นบ้าน
ครับ